จุดเริ่มสำคัญนะครับที่พี่โก้ผมขึ้นมาย้ำนิดนึง เพราะว่า เราพบว่าจุดอ่อนที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้ แต่โรงพยาบาลในเลยยังเกิดขึ้นแน่ๆ คือตาราง lookup ที่เขียนว่าคำนำหน้าชื่อไม่ถูกปรับปรุงครับ มันทำให้ข้อความที่เราเห็นบนหน้าจอเนี่ย ไม่ถูก convert ไปเป็นรหัสส่งออก ผมฟังครั้งนะ lookup ที่ เอช ไอ เอส ในเลยใช้ชื่อว่า pname pname ของท่านไม่มีคอลัมน์ province code ที่ถูกต้อง ทำให้โปรแกรมแปลงคำนำหน้าชื่อที่เป็นข้อความมาเป็นรหัสส่งออกไม่ได้ ฟังให้แน่เข้าใจนะ เช่น บางครั้งเป็นการถ่ายโอนข้อมูลชุดเก่าของประชาชนกลุ่มหนึ่งมาจาก เอช ไอ เอส เดิม เช่นคำนำหน้าเป็นคำว่าแทนที่จะเป็นคำว่านายนะ เป็นนายแล้วมีจุดต่อท้ายอีก เป็นคำว่านาค คือจะพิมพ์นายอะแต่ human error พอเจอนาคปุ๊บมันก็จะไม่ convert ออกเป็นรหัส ศูนย์ศูนย์สาม มันก็กลายให้คำนำหน้าน่ะ blank พอมันว่างปุ๊บ เอช ดี ซี ก็ bye bye ไม่รับ ไม่รับเข้าระบบนั่นคือจุดอ่อนที่ไม่น่าเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นแล้ว คำนำหน้าเป็นปัญหาที่เจอใน หลายจังหวัดมากที่ไม่ได้ปรับปรุงหรือทวนสอบ โปรดไปค้น Record Person ใน เอช เอส ของท่านว่าเคสไหนบ้างที่ P name ไม่มีใน Lookup รหัสส่งออก ตารางเดียวกันนั่นแหละ ตารางชื่อว่า P name นะฮะ ท่านจะเห็นเลยว่า เพราะว่า Host เอ็กซ์ พี หรือ Host พี ดับเบิลยู ของท่านเนี่ย เก็บข้อมูลเป็นคำ ไม่ได้เก็บเป็นรหัสนะ แล้วเวลาจะส่งออกต้องเอาคำนะมา convert เป็นรหัสส่งออกอีกทีนึง เอช เอส ท่านไม่ได้เก็บคำนำหน้าเป็นรหัสนะ เก็บเป็นข้อความไว้เลย แล้วมาแปลตอนส่งออกให้ เพราะฉะนั้นถ้าคำนำหน้าถูกโอนมาจากเครื่องมือโปรแกรมเก่าๆ จึง convert เป็นรหัสส่งออกไม่ได้ เดี๋ยวจะให้ดูใน outcome นะฮะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทราบแต่เพียงว่า ในกระดุมเม็ดแรกนี้ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป Product บริการไม่ว่าจะเป็นงานเชิงรุกเชิงรับ หายฟิวไปหมดเลย ทุกด้าน เผอิญว่า Person อะไรนั้นน่ะ มันมีงานเกี่ยวข้องเชิงรุกกับหลาย ๆ เค พี ไอ ของจังหวัด ทั้ง เค พี ไอ แม่เด็ก เค พี ไอ เอ็น ซี ดี เค พี ไอ Immunization มันล่วงกาวเลย เพียงเพราะกระดุมเม็ดแรกไม่สมบูรณ์พอจะนำเข้า ไม่สมบูรณ์พอจะนำเข้านะ แต่นำเข้าไปได้แล้วนั้นอีกเรื่องหนึ่ง จะไปเข้าโจทย์พี่โก้เมื่อเช้าแล้วว่าใครดีอัปเดตล่าสุดคนนั้นได้ไป โอเคนะ เพราะฉะนั้นการส่งแฟ้ม person ออกมาทุกเดือน ก็อย่าลืมปรับปรุงดีอัปเดตของเป้าหมายสำคัญในบางงานบ้างนะครับ เช่นวันนี้ไปตรวจ เอ็น ซี Screen มาคัดกรองเบาหวานความดันรายใหม่ ไอ้กลุ่มที่ไปทำงานพวกนี้มา โปรดเอาแฟ้มเวชระเบียนก็ดี แฟ้ม person ก็ดีมาตรวจทานเพื่อให้ระบบมันสแตมป์ดีอัปเดตใหม่บ้างนะครับ อย่าเป็น สองพันสิบ อยู่เลย คัดกรองปี สองพันสิบหก แล้วเนี่ย ทั้งหมดนี้คือความท้าทายในระดับหน่วยบริการ ทุกหน่วยทุกระดับในจังหวัด นะฮะ แต่เอ๊ะพี่โก้พูดแล้วนะสิบเอ็ดหมวด อันนี้นะฮะคือเมนูย่อย นะครับ